ก็มีนะครับประชาชนหลายคนถามนะครับก็มาถามผมเนี่ยคนที่เป็น FC เนี่ยครับด้วยกันก็มาถามนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้มีกระแสข่าวออกมาว่าวันนี้จริงๆแล้วนะครับในการเลือกตั้ง เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับที่หลังจากที่ประชาชนได้ใช้สิทธิ์นะครับก็คือว่ามีการจัดการเลือกตั้งไปเรียบร้อยแล้วแล้วประชาชนก็ได้เลือกตั้งมาแล้วแล้วมาถึงสวเนี่ยนะครับสวเนี่ยมีการขัดขวางขบวนการประชาธิปไตยของประชาชนนะครับขัดขวางขบวนการธิปไตยของประชาชนแบบนี้นะครับผิดกฎหมายหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับก็มีนะครับการพูดถึงมาตราในรัฐธรรมนูญในมาตรา3นะครับว่าการที่นะครับสวนะครับสวเนี่ยนะครับไม่ยอมโหวตให้นะครับผ่าน ไม่ยอมโหวตผ่านไม่ยอมโหวตตามที่มติของประชาชนเนี่ยมันขัดกับมาตรา 3 ซึ่งแน่นอนครับว่ามาตรา 3 นี้นะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามาตรา 3 ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาระบุเอาไว้ยังไงก่อนนะครับต้องดูก่อนนะว่าในมาตรา 3 ระบุไว้ไงครับในมาตรา 3 นะครับระบุเอาไว้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามพระราชบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม อำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชนชาวไทยถ้าคำนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่านะครับอำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชนชาวไทยก็เท่ากับว่าวันนี้ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะประชาชนได้มีการเลือกแล้วนะครับประชาชนได้มีการเลือกแล้วว่าจะให้ใครไปจัดตั้งรัฐบาลจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนี้นะครับเท่ากับว่าวันนี้สวกำลังขัดขวางระบอบประชาธิปไตยนะครับที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งแน่นอนครับว่ามาตรานี้นะครับก็คงจะต้องรอดูนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ตามข่าวที่ได้มาก็จะมีนักกฎหมายนักร้องเรียนและนักวิชาการทั้งหลายเนี่ยกำลังจะเอามาตรานี้แจ้งความดำเนินคดีและร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับสวนะครับที่โหวตค้านหรือสวที่ไม่เห็นด้วยหรือสวที่งดออกเสียงทำให้การเลือกตั้งรัฐบาลเนี่ยเดินต่อไม่ได้การที่ทำให้เลือกนายกเดินต่อไม่ได้อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรอว่าเอ๊ะมาตรา3เนี่ยแต่ว่ามาตรา3ที่คนพูดถึงมันคือแบบนี้นะครับมันคือแบบนี้ก็คือมาตรา3เนี่ยมันเป็นมาตราที่บอกว่าเขียนเอาไว้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนะครับพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม นั่นก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่านะครับนักวิชาการนักกฎหมายหรือหลายๆคนนะครับเอามาตรานี้ในการร้องทุกข์กล่าวโทษกับสวสุดท้ายแล้วก็ต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือจบที่ศาล ฎีกา ศาลฎีกานะครับแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเปล่าเราก็คงต้องรอดูหรือเอาไปยื่นปปช.ยังไงก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าแต่ก็คือมีการตีความเรื่องของข้อกฎหมายนี้ว่านะครับสวเองจริงๆแล้วสวมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกตามมาตรา272แต่นะครับ สวต้องทำตามนะครับประชาธิปไตยของประชาชนก็คือต้องทำตามถ้าประชาชนเลือกมาแล้วสวมีหน้าที่โหวตนะครับสนับสนุนเท่านั้นจะไม่มีสิทธิ์หน้าที่โหวตเอางดออกเสียงหรือ no vote นะครับซึ่งการที่ทำให้นะครับประชาชนนะครับหรือการเลือกตั้งของประชาชนที่มาจากระบอบประชาธิปไตยจากการเลือกตั้งเนี่ยเดินไปไม่ได้เนี่ยมันก็เท่ากับมีความผิดเข้าความผิดในข้อหามาตรา3นะครับตามที่หลายๆคนพูดออกมาตอนนี้ซึ่งแน่นอนครับเมื่อมีคนถามผมก็ต้องเอามา ให้ทุกคนที่รับทราบว่าเอ๊ะมาตรา3มันเป็นแบบนี้นะแต่ส่วน จะมีข่าวออกมาว่าจะมีการฟ้องมีการอะไรเงี้ยเราก็ว่ากันไปเหมือนกับว่าวันนี้ขนาดแค่เรื่องของญัตตินะครับก็ยังมีการฟ้องไปถึงศาลแล้วตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าและหลายคนก็คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางสสรนะครับอดีตสสรเนี่ยนะครับก็คือสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยครับก็ได้มีการไปฟ้องที่ปปช.เอาผิดสสและสวถึง395คนซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าผิดจริงเนี่ยบอกเลยโทษคือจำคุกเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เราก็ต้องมาอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาดูสถานการณ์นะครับเบื้องหลังปรากฏการเลื่อนรัฐธรรมนูญคือมูลเหตุมูลฐานแห่งเหตุ นะครับเบื้องหลังปรากฏการเลื่อนรัฐธรรมนูญนะครับคือมูลฐานแห่งเหตุไม่เพียงคำสั่งเลื่อนนะครับการประชุมสภา อันกำหนดในวันที่27กรกฎาคมออกไปอย่างไม่มีกำหนดหากคำแถลงเลื่อนนะครับการพบกันระหว่าง8พรรคในวันที่26กรกฎาคมก็เป็นผลสะเทือน หนึ่งต่อการหาทางของ8พรรคเป็นผลสะเทือนหนึ่งของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเหตุผลอันได้รับการอ้างอิงนะครับในความจำเป็นเลื่อนสำคัญนะครับเหตุผลของรัฐสภาเพราะต้องการรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเหตุผลของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากการทำงานที่ได้รับมอบหมายมายังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรก็คือว่าเหตุผลของรัฐสภาเพราะว่ามีการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องของที่ลงญัตติเรื่องของมาตรา41นะครับว่าผิดขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วที่สำคัญนะครับก็มีเรื่องนี้ก็คือคนที่ยกมือสนับสนุนนะครับเรื่องนี้นะครับถึงมาตรา41เนี่ยก็มีการไปร้องปปช.เอาผิดอีกต่างหากโอ้โหบอกเลยว่างานนี้การเมืองกำลังร้อนนะครับ ความกังวลลึกๆที่มิได้มีการอ้างคือ เกรงความขัดข้องเกรงว่าหากรัฐสภาเข้าสู่การพิจารณาในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีขณะที่มีการเสนอไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้มีการวินิจฉัยเท่ากับเป็นจุดหักเหอันแหลมคมขณะเดียวกันเกรงว่าบทสรุปพรรคเพื่อไทยได้มาในการเริ่มต้นการหารือนะครับกับพรรคการเมืองในห้วง 2-3 วันที่ผ่านมาอาจเป็นการสร้างและเพิ่มประเด็นใหม่ อันนะครับกลายเป็นความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนในรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนในพรรคเพื่อไทยถามว่าสามารถยุติปัญหาและหาคำตอบได้หรือไม่ไม่ว่าจะมองจากรัฐสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะมองจากวุฒิสภาล้วนนะครับเห็นตรงกันว่าทั้งหมดคือปัญหาอันมากด้วยความขัดแย้งและมีความอ่อนไหวนะครับเป็นสูงสุดนะครับในทางการเมือง เนื่องจากการปะทะกันระหว่าง2คู่ต่อสู้ทางการเมืองอันแหลมคม1คือฝ่าย312เสียงและอีก1ฝ่ายที่เหลืออยู่โดยมี250สวดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นฝ่ายชี้ขาดนะครับ หากมองเพียงในด้านของสภาผู้แทนราษฎรฝ่าย312เสียงคือเสียงข้างมากแต่ทันทีที่นำเอาจำนวน250สวไปผนวกรวมกับฝ่ายที่เหลืออยู่ดุลแห่งเสียงก็เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะรากฐานของความคิดและนะครับความต้องการในการตารัฐธรรมนูญออกมาอย่างไรแต่สภาพความเป็นจริงที่ปรากฏในการเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมนี่คือปัญหานี่คือเดดล็อกนะครับที่สร้างปัญหามิใช่การยุติปัญหาไม่ว่าจะเป็นการถกเถียงในที่ประชุมสภาไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวในท้องถนนและหลายที่ประชุมทางวิชาการนะครับทางการเมืองล้วนแวดล้อมอยู่กับปัญหานี้นะครับและเมื่อวันที่11พฤษภาคม2567นะครับ และวันที่11พฤษภาคม2567กลายเป็นธงสำคัญกลายเป็นข้อเสนอกลายเป็นข้อเรียกร้องและกลายเป็นคำถามอยู่ภายในปรากฏการณ์เลื่อนไม่ว่าภายในพันธมิตร8พรรคไม่ว่าที่จะแสดงออกผ่านรัฐสภานะครับยังไม่มีใคร ให้คำตอบได้ว่านะครับหนทางการเลือกแต่ละหนทางจะมีทางเลือกนะครับหรือการเป็นการสร้างปัญหาใหม่ตามมาก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับปัญหาทางการเมืองเนี่ยนะครับมันมาจากรัฐธรรมนูญตัวเดียวที่มีปัญหาเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตามที่เราทราบอยู่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับสร้างโดยคณะรัฐประหารนะครับสร้างโดยคณะรัฐประหารเขียนขึ้นมาโดยคณะรัฐประหารเพื่อจุดประสงค์เดียวคือต้องการสืบทอดอำนาจของรัฐประหารเท่านั้นนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับสืบทอดอำนาจของรัฐประหารและเขียนขึ้นมาเพื่อขัดขวางระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพราะอะไรเลยครับเพราะลองคิดดูมีที่ไหนครับรัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นมาแล้วให้มาขัดกันเองถามว่าวันนี้นะครับลองคิดดูเขียนขึ้นมาบอกว่าให้สว 250 คนนะครับสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้แต่สว250 คนมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารแต่ลองคิดดูว่าสว250 คนโหวตเลือกนายกได้แต่สว250 คนเห็นด้วยและสนับสนุนเป็นพวกเดียวกับคนที่เป็นสสที่ได้คะแนนเสียงส่วนน้อยคือ188 เสียงนะครับเห็นด้วยกับพวกนี้เป็นพวกเดียวกัน พูดได้เลยครับเป็นพวกเดียวกันมาจากรัฐประหารเหมือนกันมาจากพวกรัฐประหารเหมือนกันสนับสนุนนะครับหัวหน้ารัฐประหารเหมือนกันนะครับเมื่อเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่เถียงเลยครับ250 เสียงบวกกับ188 เสียงมันเกิน376 เสียงสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีและสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ปัญหามันคืออะไรครับปัญหามันก็คือไม่สามารถที่จะบริหารประเทศไปได้เนื่องจากว่านะครับมีเสียงในสภาแค่188 เสียง จะโหวต ขอร่างงบประมาณก็ไม่สามารถผ่านได้จะโหวตเรื่องของ กฎหมายอะไรต่างๆนิติบัญญัติอะไรต่างๆโหวตอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถผ่านได้เลยครับเพราะมีแค่188 เสียงยังไงก็ผ่านไม่ได้จะโหวตอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนี่แหละครับทำไมถึงผมถึงบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาเพราะถ้ารัฐธรรมนูญที่ไม่มีปัญหานะครับเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นได้มันจะขัดกันอยู่ได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้สืบทอดอำนาจของรัฐประหารเท่านั้นไม่ได้คิดทำเพื่อประเทศชาติหรือทำเพื่อประชาชนนะครับและตอนนี้นะครับก็ใช้เครื่องมือนะครับที่คณะรัฐประหารสร้างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดเพราะจริงๆแล้วถามว่าวันนี้นะครับฝ่ายที่ได้312 เสียงนะครับคือเสียงข้างมากที่สุดในสภาในการที่ว่านะครับถ้าเกิดเข้าไปเป็นรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลอะไรเรียบร้อยแล้วจะเป็นเสถียรภาพอย่างมากไม่ว่าจะโหวตเรื่องของร่างงบประมาณก็สามารถโหวตผ่านโหวตกฎหมายอะไรก็โหวตผ่านได้หมดเพราะมี312 เสียงนะครับแต่มันกลับโดนขัดนะครับด้วยนะครับข้อกฎหมายของรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ว่าสวสามารถสวจะต้องสนับสนุนแต่สวเหล่านี้ก็อย่างที่รู้มาจากไหนครับมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหาร คณะรัฐประหารเป็นคนแต่งตั้งมาและไม่อยากให้นะครับ รัฐบาลเป็นรัฐบาลของประชาชนเป็นรัฐบาลของประชาธิปไตยและขัดขวางนะครับที่การเลือกตั้งของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดเพราะอะไรครับเพราะวันที่ 14 พฤษภาคม 256 ที่ผ่านมากกต.ได้ใช้งบประมาณเกือบ 6,000 ล้านบาทในการจัดการเลือกตั้งทั่วประเทศและให้ประชาชนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงซึ่งแน่นอนครับประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้มากกว่านะครับเกือบ 40 ล้านคนก็คือ 39 ล้านเกือบ 40 ล้านคน หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีข้อสรุปแล้วว่านะครับพรรคที่ได้สสอันดับหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลและอันดับ 2 คือพรรคเพื่อไทยนะครับแน่นอนครับว่าสสบัญชีรายชื่อ และการที่นะครับแต่ละพรรคไปหาเสียงก็จะรู้ว่าแคนดิเดตนายกของพรรคนั้นชื่ออะไร ซึ่งแน่นอนครับพรรคก้าวไกลอันดับหนึ่งก็ยืนยันมาตลอดว่าแคนดิเดตนายกชื่อพิธาริมเจริญรัตน์ซึ่งแน่นอนครับประชาชนรู้และประชาชนก็ใช้นะครับ สิทธิ์ของตัวเองในการเลือกตั้งนะครับและก็ได้เสียงส่วนใหญ่นะครับแน่นอนอาจจะไม่ใช่เสียงคนทั้งประเทศ แต่การเลือกตั้งเขาใช้เสียงผลคะแนนส่วนใหญ่ในการเลือก ถ้าจะบอกว่าวันนี้พรรคก้าวไกลได้แค่ 14 ล้านเสียง ไม่ใช่นะครับเสียงของคนทั้งประเทศ แล้วคำถามมีพรรคไหน ที่ได้เยอะกว่าก้าวไกลไหม นะครับมีพรรคไหนที่ได้เยอะกว่าก้าวไกลไหมอย่าใช้ตรรกะแบบวิบัติ อย่าใช้ตรรกะแบบห่วยๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญถ้าคำพูดนี้เป็นคำพูดของสสแสดงว่าวันนี้คุณไม่เคารพการเลือกตั้งนะครับแบบประชาธิปไตยของประชาชนเลย นะครับเพราะว่าการจัดการเลือกตั้งในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่นะครับไม่ได้บอกว่าประชาชนหมดทั้งประเทศ บอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เลือกมาแล้ว เมื่อได้มาแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมรับกฎกติกา แต่คุณก็สู่สนามเลือกตั้งเพื่ออะไรนะครับ ผมบอกเลยครับว่าสส เหล่านี้นะครับ ใช้ตรรกะที่วิบัติมากๆนะครับ พูดให้ตัวเองดูดี และสสบางคนนะครับ ยังมีการออกมาบอกว่ายังไงครับ ออกมาบอกว่า ครับ การที่นะครับ พรรคบางพรรคเนี่ย เวลาที่ไปหาเสียงแล้วพูดเอาไว้ตอนหาเสียงเนี่ยเป็นการพูดเฉยๆไม่จำเป็นจะต้องรักษาคำพูด เพราะในการหาเสียงพูดเพื่อให้นะครับประชาชนนะครับเลือกคะแนนให้กับตัวเอง ใส่คะแนนให้กับตัวเอง และเลือกพรรคของตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องไปรักษาคำพูด เพราะเป็นการพูดแค่หาเสียง นี่แหละครับความคิดของสสเหล่านี้สสเหล่านี้คิดว่าเฮ้ยในการหาเสียงพูดยังไงก็ได้หลอกลวงประชาชนก็ได้โกหกประชาชนยังไงก็ได้ เพื่อให้ประชาชนเลือกและให้เพื่อประชาชนออกเสียง แต่เวลาได้เป็นสสแล้วไม่จำเป็นต้องทำตามจำเอาไว้นะครับว่าสสเหล่านี้ครั้งหน้าถ้าใครยังเลือกมันมาอีก เท่ากับบอกได้เลยครับว่าโง่เป็นควายให้มันจงอยู่ได้ เพราะถามว่ามันพูดออกมาเองเลยนะครับ ว่าวันนี้เวลาที่เป็นเวลาการหาเสียง แล้วพูดว่า ถ้าเป็นรัฐบาลจะไม่จับมือกับพรรคนั้น จะไม่จับมือกับพรรคนี้ แต่ถึงเวลาจะจับมือก็ไม่เป็นไร เพราะการหาเสียงพูดลอยๆ ถึงได้ว่านะครับ4 ปีที่แล้วที่เกิดขึ้นมีพรรคพรรคหนึ่งนะครับเป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลผมพูดได้เต็มปากเลยคือพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและมีนโยบายหาเสียงออกมา ไม่เคยทำตามนโยบายได้สักครั้งเดียว เหตุผลเพราะว่าเขาคงถ้าเป็นแบบนี้ พรรคนี้ก็คงจะคิดว่าไม่ทำตามนโยบายของตัวเองหรอกครับนโยบายที่หาเสียงไว้เอาไว้หาเสียงกับประชาชนเนี่ยหลอกให้ประชาชนน่ะมาลงคะแนนเสียงหลอกให้ประชาชนมาเลือกตั้งพรรคตัวเองพอแต่ถึงเวลาไม่จำเป็นจะต้องทำตามอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดคำพูดแบบนี้ก็ทำให้ผมคิดได้แบบนี้แหละครับมีอย่างที่ไหนครับมาบอกว่าการที่นะครับพรรคการเมืองสสออกไปหาเสียงออกไป หาเสียงออกไปปราศัยในการหาเสียงเนี่ยไม่จำเป็นนะครับพูดอะไรก็ได้พูดยังไงก็ได้ขอให้ประชาชนเลือกขอให้ประชาชน เลือกตัวเองมาเทคะแนนให้กับตัวเองจะพูดยังไงก็ได้ แล้วถึงเวลาไม่จำเป็นจะต้องทำตามก็ได้นี่แหละครับคือนะครับข้อมูลที่เกิดขึ้นณตอนนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงได้บอกกับนะครับคนที่เชียร์ก้าวไกลและเพื่อไทยวันนี้นะครับเราจะต้องอย่าทะเลาะกันเราต้องเชียร์ให้พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกล ครับกับก้าวไกลเนี่ยจับมือกันให้แน่นนะครับเพื่อจัดตั้งรัฐบาลอย่างกับผมเองผมก็ยอมรับนะครับว่าตัวผมเอง ก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์นะครับตามข่าวที่ออกมาตามการเมืองว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ทุกครั้งผมก็จะบอกว่ามันเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมนะเป็นการวิเคราะห์ตามข่าวเท่านั้นนะและผมก็ยังย้ำเสมอและย้ำในจุดยืนว่าวันนี้ผมต้องการให้พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือจัดตั้งรัฐบาลแม้จะต้องรอไปอีก10 เดือนเพื่อให้สวนะครับหมดอำนาจในการโหวตนายกรัฐมนตรีประชาชนก็รอได้แต่จริงๆแล้วบอกได้เลยครับว่าถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลยึดมั่นในการจับมือกันเอาไว้ไม่ถึงหรอกครับรับประกันได้วันนี้นะครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ยถ้าวันนี้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับยังเลือกนายกไม่ได้เป็นความผิดของตัวเองทั้งที่ประชาชนเลือกมาแล้วต้องบอกก่อนเลยครับทั้ง8พรรคร่วมไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีความผิดอะไรเลยคนที่มีความผิดนั่นก็คือสวที่ขัดขวางขบวนการประชาธิปไตยของประชาชนและสสที่ขัดขวางขบวนการเลือกตั้งนะครับของประชาชนนะครับขบวนการเลือกตั้งจากประชาธิปไตยของประชาชนทั้งที่ตัวเองมาจากการเลือกตั้งคนเหล่านี้คือคนที่ผิดคนเหล่านี้คือคนต้องรับผิดชอบและก็ต้องรอดูนะครับว่านักวิชาการนักกฎหมายนะครับจะใช้มาตรา 3 ในรัฐธรรมนูญนะครับเอาผิดสวหรือไม่เรามาดูกันนะครับว่ามาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญบอกเอาไว้ว่าไงมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญบอกเอาไว้ว่าแบบนี้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมณวันนี้นะครับถ้าเป็นตามนี้แสดงว่ามาตรา 3 นี้นะครับก็ต้องกำหนดเอาไว้และวันนี้นะครับสวไม่ได้ทำตามมาตรา3นะครับมาตรา3เนี่ย กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงต้องรอดูกันเพราะว่าตอนนี้นะครับการที่เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้การที่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ไม่ใช่เป็นเพราะ8พรรคร่วมนะครับ8พรรคร่วมพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลอยู่แล้วแต่โดนขัดขวางโดยสวที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับจากคณะรัฐประหารขัดขวางขบวนการประชาธิปไตยการเลือกตั้งของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดณตอนนี้จึงทำให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้และไม่สามารถให้เลือกนายกได้และนะครับสส188 คนไม่เคารพกฎกติกาการเลือกตั้งไม่เคารพประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งทั้งที่ตัวเองก็ผ่านการเลือกตั้งมาแต่กลับไม่เคารพวันนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องมาร่วมรัฐบาลในเมื่ออุดมการณ์ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณเคารพนะครับประชาธิปไตยนะครับการเลือกตั้งของประชาชนคุณเคารพประชาชนคุณต้องสนับสนุนให้คนที่ประชาชนเลือกมาจัดตั้งรัฐบาลและเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องยกมือสนับสนุนไม่ใช่วันนี้มาหาข้ออ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแล้วบอกว่าทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนแบบนี้ไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติและไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแต่คุณกำลังทำเพื่อพวกพ้องตัวเองคุณกำลังปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองคุณกำลังทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นและคุณทำให้ประเทศเดินหน้าไม่ได้ทำให้นะครับปากท้องประชาชนไม่สามารถที่จะโดนแก้ไขปัญหาได้เพราะตัวคุณเองเมื่อ4 ปีที่แล้วคุณก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้แต่คุณก็อยากจะเป็นรัฐบาลอยู่เหรอถามหน่อยเถอะครับวันนี้ประชาชนเลือกนะครับพรรคการเมืองที่ต้องการให้มานะครับเป็นรัฐบาลของประชาชนแล้วเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นสสที่มีจิตสำนึกเป็นสสที่นะครับคิดว่าประชาชนเลือกมาและทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประเทศชาติคุณต้องเคารพ ฉันทามตินะครับของประชาชนและวันนี้ผมบอกเลยครับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย8พรรคร่วมคุณได้ฉันทามตินะครับจากประชาชนโดยชอบธรรมคุณไม่จำเป็นจะต้องไปรีบร้อนในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าเกิดว่าจะต้องไปทำตามสวที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารเพราะถ้าเมื่อไหร่คุณไปตามทำตามเท่ากับคุณก้มหัวให้คณะรัฐประหารคุณยอมให้คณะรัฐประหารเหยียบย่ำคุณนะครับเหยียบย่ำประชาธิปไตยของประชาชนจำเอาไว้นะครับวันนี้สวไม่ได้ใหญ่นะครับคับประเทศสวไม่ได้มีอำนาจที่จะกำหนดว่าให้รัฐบาลนะครับเป็นรัฐบาลแบบไหนใครเป็นรัฐบาลบ้างไม่ได้เป็นรัฐบาลบ้างสวไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องทำตามเราไม่จำเป็นต้องยอมและประชาชนทุกคนผมก็คิดว่าคงไม่ยอมกับเรื่องนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ